ก็ วันนี้นะครับ เดินเข้ามาดู ป่านะครับมาดูลูกไทรนะฮะ ก็ เดี๋ยวดูลูกไทรไว้นะ ว่า จะสุกทัน สัปดาห์นี้หรือเปล่านะฮะ โอ้ โอ้เดิน เดินมาเจอตัวเยอะเลยนะฮะ ตัวลูก นกเป่านะฮะ ตัวหนึ่งเกาะอยู่นู่นนะฮะ สองตัวนะฮะอืม โอ้ เดี๋ยววันนี้พามาดู ลูกไทรนะ โอ้ มีตัวเยอะเลยนะครับ น่าจะมากินลูกไทรกันนะ อืม ลูกไทรกำลังจะสุกนะครับ วันหยุดนี้ก็น่าจะได้นะ ลักษณะนี้นะครับ กำลังจะสุกนะครับ ดูลูก อืม ลูกไทรครับ ดกเหมือนกันนะครับ เข้ามามีตัว บินออกจาก ต้นนี้นะน่าจะ ร่วมยี่สิบตัวได้นะฮะนกเป้านะ ร่วมยี่สิบได้นะครับ ออกจากต้นนี้แหละต้นเดียวนะ อ่า เดี๋ยวเรามาจัดกัน วันหยุดนะครับผม เจอกันวันหยุดครับ โอเคครับผม เดี๋ยวป่าเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวมาเจอกัน วันหยุดอีกทีนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาดูลูกไทรเฉยๆนะ เตรียมตัวนะครับผม สำหรับใครที่ เพิ่งเข้ามาหรือว่าเพิ่งเจอคลิป ผมก็ กดติดตามไว้นะครับกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อจะ ให้คลิปแจ้งแจ้งเตือนนะครับเวลา สายแข็งลงคลิปใหม่ๆนะฮะ ก็ กดกระดิ่งนะ กดติดตามไว้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมดูมาชมอ่าลูกไทร ดูลาดราวนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันอ่าคลิปล่านะครับ สำหรับสัปดาห์คลิปต่อไปก็ วันหยุดนี้ก็น่าจะเป็น หัวระเบิดเหมือนเดิมนะครับผมจะมากับหัวระเบิดนะครับกดติดตามไว้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ